This is ปทุม We are Bangkok Glass we come to cheer BG BGF.
เมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ 14 มกราคม 2557 ที่ผ่านมาขุนพลนักเตะบางกอกกล๊าส FC ได้ลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมช่วงปรีซีซั่นณสนามซ้อมภายในบริษัทบางกอกกล๊าส FC จำกัดมหาชน โดยในวันนี้โค้ชแท็กอรรถพลบุษบาคมเฮดโค้ชของทีม BG ได้เน้นในเรื่องของเทคนิคเช่นเดิม และก็แบ่งทีมออกเป็น 2 ทีมได้เน้นในเรื่องความสัมพันธ์ในการรับและส่งบอล โดยหลังจากเสร็จสิ้นการฝึกซ้อมราว 2 ชั่วโมง โดยภายหลังจากการฝึกซ้อมเจ้าบอยสุภชัยกรมศิลป์แบ็กซ้ายจอมเก๋าที่กลับมาร่วมทีมบางกอกกล๊าสอีกครั้งได้กล่าวถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจว่าจะกลับมาฝึกซ้อมอย่างเต็มที่และพร้อมที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีม BG กลับคืนมาให้ได้อีกครั้ง
ก็ค่อยๆดีขึ้นครับแต่บังเอิญโชคไม่ดีเท่าไหร่มาซ้อมวันแรกก็เจ็บข้อเท้าไปอะไรเงี้ยครับแต่ตอนนี้ก็สภาพร่างกายโดยรวมก็โอเคขึ้นครับสัก 50-60% ครับผม ก็ต้องพยายามครับแต่ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องทำให้ได้ตามแท็กติกที่โค้ชวางไว้ด้วยครับผมก็ตอนนี้ก็มีน้องมีบัวมีใครเล่นก็ทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีก็ในทีมมีการแข่งขันสูงด้วยก็ต้องพยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก่อนส่วนที่ว่าโค้ชจะเลือกใช้หรือเปล่าก็ค่อยกันว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับก็ปีนี้คิดว่าทีมเราทุกคนมีความมุ่งมั่นก็น่าจะทำผลงานมาได้ดีนะพี่ว่าใน ดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนคือในความรู้สึกส่วนตัวคือคิดดูออกเลยว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นแล้วก็เด็กๆที่ ในทีมมีเนี่ยก็ทุกคนพัฒนาขึ้นทุกๆวันครับผมก็คิดว่าน่าจะดีกว่าปีที่แล้วครับผมก็สวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมบอยนะครับสุภชัยคมศิลป์ก็กลับมาแล้วก็คิดถึงทุกคนครับก็ฝากติดตามผลงาน BG ด้วยครับก็ใกล้เปิดลีกแล้วก็ฝากติดตามดูติดตามเชียร์กันครับผม